สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่ในสกุชชี่นะคะ วันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวเป็นวันแรกนะคะนะคะ วันนี้อันนี้เพื่อนก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดของเรานะคะ อันนี้เราไปซื้อที่ ระยองมานะคะ อันนี้เพื่อนให้เหมือนกัน แล้วเราจะมาดูนะคะว่ามัน slow ขนาดไหน ก็ไม่ค่อย slow นะคะอันนี้ก็รีวิวเป็นให้ดูนะคะ เป็นไง ก็ไม่ค่อย slow สักเท่าไหร่นะคะ ผ่านไปแล้วอันที่หนึ่ง ต่อไปที่สองนะคะยังไม่ได้แกะ ก็จะได้ยินเสียงนะคะ ก็ slow นิดนึงนะคะ ส่วนนี้เพื่อนให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิดอาจจะดังนิดนึง slow อยู่ค่ะ คอยดูนะคะ โอ้ มากเลยค่ะ slow มาก ก็ slow เท่าไหร่นะคะ อันนี้ ต่อไปโดนัทนะคะ นี่โอ้ยมันก็ซื้อมาที่ระยองแล้วก็อยู่จังหวัดระยองมาบข่านะคะ นี่ อันสุดท้ายนะคะ ก็ slow มาก ก็อย่างที่บอกนะคะ เอ่มวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย